ทุกคนถูกเตรียมไว้หมดแล้ว
เนี่ย
ไป
บอกนะดูหัว
หัวเมล็ดครับ
ดูหัวนะ
ลูกครับ บ่อนะหัวใคร
เฮ้ยทำไมเลยโดนบ่อ
ลูฟี่โดน
แทงแทง
เอามาก่อนมา
มาแล้วมาแล้วดึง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 แล้วครับดึงแล้วดึงแล้ว
ระเบิดระเบิดเลือด
เฮ้ย
วางบ่อนะครับ
ดูหัว
เมกัส
บอยอีกรอบครับ
นอตตี้กับซูซา
เพจแรกยังไม่ทันบอกค่ะ
ระเบิด
เตรียมเมล็ด
User disconnected from your channel.
เมล็ดครับ
บาร์บีดีเมกาครับ
คนดูหัวก็สบาย
ลูกครับ เมล็ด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 
เฟอร์กี้เฟอร์กี้เฟอร์กี้
ตอนหลังระเบิดกันนะ
บูท
เมล็ด
ในวงเปล่า
ยอดวิ่งทับ
เอายอดวิ่งทับบอ
โทษว่ะ ที่เอิร์ธจะไม่มีที่วางแล้วเนอะ ไม่มีแล้วดีกว่า
โยกไปอีกฝั่งไกลเลยค่ะถ้าเอิร์ธไม่มีวาง
วาง
เมล็ดนะ
กิครับ คือคนไทย
โบ๊ทโบ๊ท ลูก
เดี๋ยวก็โล่ป่ะ
ปลูกเมล็ดก่อนเมล็ดเมล็ด
โล่ครับโล่
ความเลือด
ตีโล่ค่ะตีโล่
เลี้ยงเลือดเลี้ยงเลือด
damage ขึ้นรีบขัดนะ มีลูกต่อ
ระวังตกบ่อนะลิงกิ
ลูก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 ตัวลูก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 โอเคจบ
ต่อครับ
ไปพัน
ตีใกล้ครับตีใกล้
โอ้โห อะไรเนี่ยกูจะวาง
โล่โล่โล่
ก๊อฟแกรอซ้อนนะ
ระเบิด
เพิ่มเกาะให้ไม่ทันขอโทษ
มีอาการเป็นไงบ้าง
เมล็ดนะเมล็ดเมล็ด
ดูซีโดนหนึ่งคนครับ
โล่ครับโล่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 
เมล็ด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 ดู
โดดตายก็ได้
โดดตายเลย
กันพลาดอาจจะผ่าน
ที่วางเยอะ เรายังไม่ขยับ
ดึงซ้ำหน่อยครับกดผิดที่ skill ผิด
ดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้ว
โอ้ยวันนี้อะไรมันก็รับลื่นนะรอบนี้
5,000
ครับ
ไอ้ยาฟิซซิ่งกับสตอม
สตอมสแลปไปเลย
มีแล้ว
สแลชมีแล้วปะ
ฟีก็มีแล้วค่ะ
เอาฟิตไปแล้ว
เจมรับ
ฝั่งมันเก็บเลยค่ะ